สวัสดีเพื่อนๆครับกลับมาพบกับจอห์นไรเดอร์ครับผมวันนี้ครับอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับว่าเราได้มีการขี่รถเล่นนะครับกับแบรนด์ GPX รุ่น ดี ซี ทู ซึ่งเพิ่งจะเปิดตัวกันไปเองนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ได้มีโอกาสขี่ในรูปแบบของ Street Use นะครับกับบรรดาเซเลบมากมายนะครับที่วันนี้มากันอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าสื่อมวลชนนะครับซึ่งเส้นทางที่ขี่ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าขี่กันโดยรวมก็ภายในเมืองนะครับเพื่อจะให้เห็นว่ารถมันมีความคล่องตัวแล้วก็เรื่องของระบบช่วงล่างก็ดีเรื่องของระบบเบรกก็ดีมันโอเคหมดนะครับฉะนั้นวันนี้ครับก็จะพาเพื่อนๆมาดูในเรื่องของ ดี ซี ทู เพิ่มเติมนิดนึงหลังจากที่รีวิวไปแล้วนะครับตอนนี้ครับก็อยู่ที่บริเวณของเอ่อเขาเรียกว่าเป็นรีสอร์ทนะครับที่ทาง GPX นั้นให้มาเป็นจุดสิ้นสุดของการขับขี่ในทริปนี้นะครับซึ่งณวันนั้นเนี่ยจะต้องบอกว่าจะมี สีไม่ครบถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยจะขาดสีเทานะครับแต่ว่าวันนี้ใช้เป็นสีแดงนะครับแล้วก็สีแดงแล้วก็สีเทาเทาแล้วก็สีดำนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งปวงนี้ก็คือ ดี ซี ทู ที่เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี และที่สำคัญคือราคา เจ็ดหมื่น กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูนิดนึงเผื่อว่าเพื่อนๆจะลืมว่าจริงๆแล้วเจ้า ดี ซี ทู เนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับเริ่มต้นก่อนก็คือในเรื่องของหน้าตาจะเห็นได้ว่า <coughs> หน้าตาของเขาเนี่ยออกแบบมาอวกาศอวกาศเล็กน้อยแต่ดูแล้วมัน hip hip มากนะครับเพราะว่ามันดูแล้วไม่เหมือนใครดีเรียกว่าไม่ก๊อปปี้ใครอย่างแน่นอนนะครับ รวมถึงในเรื่องของระบบส่องสว่างนะครับก็คือระบบไฟจะเห็นว่ามันชัดเจนมากนะครับนี่ขนาดเป็นไฟ daylight ก็สว่างแล้วแต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไรก็ตามที่ทำการสตาร์ทปั๊บเนี่ยเป็นไฟต่ำปั๊บบอกเลยว่าเวลากลางวันกลางคืนสว่างหมดสำหรับในเรื่องของระบบไฟก็หายห่วงนะครับแล้วก็ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องตัวของหน้าจอนะครับหน้าจอตัวนี้ก็เป็นหน้าจอ ที เอฟ ที ซึ่งแน่นอนนะครับตัวที่เราเคยรีวิวไปเราจะทราบอยู่แล้วว่าตัวหน้าจอเองเนี่ยสามารถที่จะทำการ mirror นะครับกับตัวของแอปพลิเคชันได้ดูหนังได้ฟังเพลงได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์อีกหนึ่งอีกหนึ่งตัวที่ในรถคลาสประมาณนี้เนี่ยไม่มีนะครับ confirm ว่าไม่มีอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวของระบบ เอ บี เอส ที่ให้มาเป็นดิสเบรกทั้งหน้าแล้วก็หลังซึ่งแน่นอนครับว่าเป็นระบบเบรกที่เป็น Dual เอ บี เอส จากโรงงานนะครับ โดยรวมครับกับเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ที่ระบายความร้อนด้วยน้ำสำหรับเจ้า GPX ดี ซี ทู จึงเป็นรถที่คุ้มค่าแล้วก็ต้องบอกว่าในเรื่องของการขับขี่ในเมืองขี่ดีมากนะครับแล้วก็ ค่อนข้างที่จะคล่องตัวทีเดียวเลยนะครับซึ่งณวันนี้เนี่ยก็อย่างที่เห็นไปว่ารถทั้งหมดที่ได้เอามาขี่เนี่ยจะมีครบทุกเจนเลยทุกสีเลยนะครับแต่ว่ายังมีอีกส่วนหนึ่งที่เราเองเนี่ยยังไม่ได้มีโอกาสรีวิวนั่นก็คือรถจากสำนักแต่งอ่า โดยจริงๆแล้วเนี่ยทาง GPX เองเนี่ยก็ได้มอบหมายให้กับบรรดาสำนักแต่งชั้นนำนะครับมากกว่า ห้า สำนักเนี่ยทำการตกแต่งเจ้า ดี ซี ทู แบบเป็นความลับนะครับเริ่มจากคันแรกก่อนละกันคันนี้มาจากสำนักของน้องโบ๊ทนะครับ Liquid Racing ซึ่งมาแบบว่าใหม่ทั้งคันเพราะเนื่องจากว่าสีพี่แกก็กลับนะครับให้เป็นสีฟ้าน้ำเงินไม่เหมือนชาวบ้านเขารวมถึงอะไรก็ตามที่สามารถที่จะสอดแทรกในเรื่องของคาร์บอนเล็กๆน้อยๆได้เขาก็ใส่เข้าไปนะครับตัวล้อเองตัวของกระบอกโช้คเองตัวของโช้คอัพเองเปลี่ยนหมดเลยนะครับคือเบรกเบิกเปลี่ยนใหม่หมดเลยเพื่อจะให้รถคันนี้เนี่ยดูแล้วหล่อแล้วก็ดูแล้วเป็นสไตล์แบบ racing จริงๆนะครับฉะนั้นใครที่ชอบในเรื่องของการตกแต่งคันนี้คือไอเดียคันแรกเลยครับที่ต้องบอกว่าแต่งแพงแต่งหลายตังค์นะครับแล้วก็สวยด้วยนะครับ ถัดมาก็เป็นค่ายจากปีรัญญานะครับปีรัญญาก็จะเป็นสำนักแต่งที่ขายพวกของกระจุกกระจิกพวกที่เป็น น็อตอุดรูปลายแฮนด์พวกน็อตต่างๆนานานะครับรวมถึงตัวของปีรัญญาเองก็จะมีการขายตัวของแฮนด์จับโช้คด้วยนะครับเป็นแฮนด์ที่เขาเรียกว่า robot hand นะครับให้ในเรื่องของความนุ่มสบายนะครับซับแรงได้ดีอันนี้ก็คือ robot hand นะครับ ส่วนอื่นๆก็เอาให้เป็นสวยๆงามๆใส่ท่งใส่ท่อเปลี่ยนเอ่อเปลี่ยนบ่งบอกกันไปนะครับตามสไตล์ของรถที่แต่งได้เท่าไหร่ก็แต่งเข้าไปนะครับมาต่ออีกสำนักหนึ่งครับอันนี้ของพิสตันนะครับย่านพระรามสองครับแน่นอนครับสีนี้ก็คือสีของเขาเลยนะครับเพราะว่าสำนักนี้จะใช้สีนี้เป็นสีชูโรงในการตกแต่งนะครับโดยสำนักพิสตันเองก็ใช้ในเรื่องของเอ่อชิ้นส่วนนะครับเอามาทำสีให้มันดูสวยที่สุดนะครับอย่างเช่นล้อเองก็มีการกลับสีใหม่นะครับเรื่องของตัวชุดสี fairing ทั้งหมดกลับสีใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนในเรื่องของระบบเบรกนะโดยคันนี้ใช้เป็น Forgitech ซึ่งราคาไม่แพงนะครับแล้วก็เปลี่ยนท่อให้ซุ้มเสียงดีๆคันนี้ก็มีเปลี่ยนโช้คด้วยนะครับเป็นโช้คอัพ วาย เอส เอส รุ่น G-Modic นะครับเป็นรุ่นใหม่ของทางค่าย วาย เอส เอส เขานะครับโดยรวมก็เป็นแต่งแบบแรงๆอีกคันหนึ่งแต่งแรงกันที่นี่หมายว่าแต่งสไตล์แรงนะครับเอามาดูต่ออีกคันหนึ่งครับคันนี้ อ่าคันนี้ก็จะเป็นสีดำชมพูนะครับดูแบบว่าน้อมแนมเนียนๆหน่อยนะครับจากร้าน iAuto Scooter คันนี้นะครับเน้นในเรื่องของการใช้อะไหล่แต่งนะครับที่เป็นระบบเบรกเปลี่ยนหมดทุกชิ้นนะครับเพื่อจะให้รถคันนี้เนี่ยดูแล้วมี performance ในการขับขี่ที่ดีมากขึ้นนะครับซึ่งก็เป็นไอเดียอีกหนึ่งคันนะครับที่คุณสามารถที่จะแต่งโดยที่ใช้ในเรื่องของของแต่งในราคาไม่แพงก็ได้นะครับ อีกคันหนึ่งครับ คันนี้เลยครับ เป็นรถที่ต้องบอกว่าเป็นรถต้นแบบของทางค่าย จี พี เอ็กซ์ สำหรับตัว ดี ซี ทู เลย เพราะว่าคันนี้เนี่ยคือจัดเต็มที่สุดแล้วในบรรดา ห้า คันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชุดสีก็ดี เรื่องของงานคาร์บอนเคฟล่าทั้งคันก็ดี ระบบเบรกก็ดี ตัวของท่อไอเสีย เรื่องของชุดกระบอกโช้คหน้าโช้คหลังนะครับ เรื่องของชุดล้อนะครับ เรื่องของยางคือเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ ให้รถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่เป็น Racing Performance สวยๆเลยตามสไตล์ของทาง จี พี เอ็กซ์ เขา ซึ่งแน่นอน คนรังสรรค์งานนี้ก็ไม่น่าจะใช่ใครนอกจากร้านของโดแจ็คช็อปนะครับของน้องรักผมอีกคันหนึ่งก็ถือว่าเป็นสไตล์ที่ทำให้เจ้า ดี ซี ทู นั้นมีเอกลักษณ์ในการตกแต่งที่ดูแล้วมันเกินราคาไปมหาศาล พูดง่ายๆ คือของแต่งที่ใส่ไปเนี่ยมันเกิน เจ็ดหมื่น อยู่แล้วแหละ แต่ว่าอย่าไปมองเลยว่ามันแพงเท่าไหร่ยังไงก็ตาม แต่ให้ดูว่ามันสามารถที่จะเอามาแต่งแบบราคาไม่ต้องแพง หรือเอาแบบเวอร์เวอร์วังๆ แบบนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งปวงครับ นี่ก็คือเรื่องราวของตัว GPX ดี ซี ทู ที่อยากจะให้เพื่อนๆนั้นได้ลองเปิดใจดูที่ทาง GPX เองนั้นนำมาทำตลาดในบ้านเรากับรถสกูตเตอร์ในพิกัดประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ แล้วก็เหมาะกับการเป็นรถเมือง เพราะว่าคล่องตัวนะครับ แล้วก็ให้อะไรมาเยอะแยะไปหมด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวระบบ เอ บี เอส ก็ดี เรื่องของดิสเบรกหน้าหลังก็ดี เรื่องของระบบช่วงล่างที่เดิมๆมาก็ดีอยู่แล้ว เรื่องของหน้าจอ ที เอฟ ที ที่สามารถที่จะ Mirror Link ได้นะครับ รวมถึงราคาที่จับต้องได้นะครับ และนี่ก็คือ GPX ดี ซี ทู ครับ ใครสนใจก็ลองไปดูกันได้ที่ตัวแทนของทาง GPX นะครับ ใกล้บ้านท่านทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ แล้วก็วันนี้ขอบคุณสำหรับทาง จี พี Motor ด้วยที่เชิญผมมาร่วมทริปในครั้งนี้นะครับ โอกาสหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรติดตามชมครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ